ทางบริษัทไปรษณีย์ไทยเล็งเห็นโอกาสทองนี้ค่ะเตรียมที่จะผลักดันธุรกิจการขนส่งให้ได้มาตรฐานสากลรองรับนะคะการขนส่งสินค้าในกลุ่มของยาแล้วก็เวชภัณฑ์เพื่อจะให้มีลูกค้าจากทั่วโลกใช้บริการไปรษณีย์ไทยเพิ่มโอกาสเพิ่มรายได้ให้กับทางบริษัทโอกาสนี้เขาบอกว่าภายในปี 2562 จะได้เห็นภาพแล้วก็มิติใหม่ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นคุณสุจิตรากิจไพโรจน์มีรายงานค่ะ
ด้วยคลังสินค้ามาตรฐานการจัดเก็บที่ดีหรือ GSP บนเนื้อที่กว่า 2,000 ตารางเมตร ซึ่งประกอบด้วยพื้นที่ควบคุมอุณหภูมิ และอุณหภูมิปกติสำหรับสินค้าทั่วไป และสินค้าที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ เช่น ยา เวชภัณฑ์ เครื่องสำอาง และเวชสำอาง พร้อมอุปกรณ์ไอทีที่ทันสมัย ช่วยลดต้นทุนด้าน logistic ให้กับผู้ประกอบการ รวมถึงระบบการรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง โดยติดตั้งกล้องวงจรปิด CCTV ถึง 133 จุดทั่วคลังสินค้า จึงมั่นใจได้ว่าระบบการบริหารจัดการของคลังสินค้าแห่งนี้เป็นไปตามมาตรฐานสากล
ไปรษณีย์ไทยดิสทริบิวชั่นพลิกโฉมวงการขนส่งไทยสู่ระบบมาตรฐานสากล และครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศด้วยระบบการบริการที่ครบวงจร และคาดว่าในปี 2562 จะมีรายได้เพิ่มขึ้นกว่า 10% หรือคิดเป็นมูลค่าประมาณ 400 ล้านบาท และมีความพร้อมที่จะเป็นศูนย์กลางการกระจายสินค้าในภูมิภาคอาเซียนและอินโดจีนค่ะ
จากความต้องการรูปแบบการบริการที่หลากหลายในปัจจุบันทำให้ทางไปรษณีย์ไทยดิสทริบิวชั่นมุ่งเน้นตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป โดยการเพิ่มขีดความสามารถในการขนส่ง และการกระจายสินค้า พร้อมทั้งขยายฐานลูกค้าเจาะกลุ่มยาและเวชภัณฑ์ ด้วยจุดแข็งด้านการบริการขนส่ง และกระจายสินค้าแบบครบวงจร และครอบคลุมทุกพื้นที่ โดยบริษัทไปรษณีย์ไทยดิสทริบิวชั่นมีหน่วยบริการจำนวน 10 แห่ง เช่น จังหวัดลำพูน เชียงราย อุดรธานี และสงขลา ส่วนศูนย์ไปรษณีย์ไทยมีจำนวน 16 แห่ง เช่น นครราชสีมา ขอนแก่น และอุบลราชธานี
เราจะ synergy ทรัพยากรของบริษัทแม่นะครับคืออาศัยเครือข่ายของไปรษณีย์ไทยซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศเนี่ยทั้งบริษัทเครือข่ายในแง่ของ outlet นะครับ ที่มีอยู่ประมาณ 3,000 ถึง 5,000 รายทั่วประเทศนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าบางรายก็เป็นของไปรษณีย์ไทยบริหารเองบางรายก็จะเป็นของเอกชนเข้ามาร่วมบริหารนะครับแล้วก็ในส่วนของเครือข่ายขนส่งเนี่ยเราก็จะ synergy เข้ามาเพื่อสร้างเครือข่ายให้เกิดประโยชน์ทางในเชิงธุรกิจและ พอมันเกิดเครือข่ายเนี่ยต้นทุนของ logistic เนี่ยมันก็จะมีแนวโน้มที่ต่ำลง
เและในอนาคตไทยจะกลายเป็นศูนย์กลางกระจายสินค้าตามแนวเศรษฐกิจพิเศษ ภูมิภาคอาเซียน และอินโดจีน อีกทั้งในยุคเศรษฐกิจดิจิทัล ไอที นับว่ามีส่วนสำคัญในการเพิ่มขีดความสามารถทางการค้า เนื่องจากปัจจุบันการแข่งขันสูง
ในเรื่องของการขนส่งจริงๆเนี่ยนะครับมันไม่ใช่อยู่ในแค่ประเทศไทยอย่างเดียวนะมันอยู่ในเรื่องมันอยู่ถึง ในเพื่อนบ้านด้วยนะครับซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยผมจากการที่ดูตัวเลขแล้วเนี่ยปรากฏว่าขณะนี้เราไม่ได้เซิร์ฟคนอยู่แค่65 ล้านคน มันเซิร์ฟคนถึงประมาณเกือบ400 ล้านคนนะครับในภูมิภาคนี้
ด้านมุมมองของลูกค้ายอมรับว่าหลังจากใช้บริการมาแล้ว 4-5 เดือน รู้สึกพึงพอใจ และในอนาคตมีแผนที่จะเพิ่มการขนส่งอีก 3-4 เท่า
ที่ผ่านมาที่เราใช้การบริการการขนส่งมาประมาณ 4-5 เดือนเนี่ยนะครับ การบริการเนี่ยก็เป็นไปตามเป้าหมายนะครับแล้วก็ได้ประสิทธิภาพดีตามสมควรนะครับ
บริษัทไปรษณีย์ไทยดิสทริบิวชั่นเป็นหนึ่งในเครือของบริษัทไปรษณีย์ไทย ซึ่งการจัดตั้งบริษัทลูกครั้งนี้ นอกจากช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการให้บริการของไปรษณีย์ไทยแล้ว ยังรองรับการเป็นศูนย์กลางการกระจายสินค้าในภูมิภาคอินโดจีนและทั่วโลกในอนาคต สถาพันธ์อยู่สุขถ่ายภาพ สุจิตรากิจไพโรจน์ TNN 24 รายงาน